ฤกษ์มงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญรวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตามที่คุณสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ 21 เลยนะ 21 22 24 25 แล้วก็ 27 นะครับ โอ้โห 5 วันติดกันเลยนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ในสัปดาห์หนึ่ง ดีตั้ง 5 วันนะ 21 22 24 25 27 กรกฎาคม 2568 21 22 24 25 27 กรกฎาคม 2568 ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ